สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามารีวิวรองเท้า GAMBOL กันนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เบอร์ สามสิบเก้า ค่ะ เมื่อวานลองใส่คู่สีแดงดูแล้วนะคะ วิ่ง รองเท้าที่ดีนี่ที่ ที่ใส่แล้วดี ซื้อมาใหม่ลองเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงเท้า แล้วไปวิ่ง หรือไปออกกำลังกาย ถ้ารองเท้าไม่กัด แสดงว่ารองเท้าคู่คู่นั้น จะดีจริงๆนะคะ เมื่อวานลองมาแล้วนะคะ ไม่ใส่ถุงเท้านะคะ ปกติรองเท้าใหม่เนี่ย เคยนะ ปกติรองเท้าที่เราใส่ จนชินแล้วนะ ใส่ถุง แล้วมีอยู่วันหนึ่งเราไม่ใส่ถุงเท้า ปรากฏว่ารองเท้ากัดเท้า แล้วมันก็มีรองเท้าของเราอยู่คู่นึงเพื่อนให้มา อันนั้นเป็นของนอกนะ เพื่อนให้มา เชื่อไหมเราใส่ ไม่ถุงเท้าวิ่ง รองเท้าคู่นั้นไม่เคยกัดเท้าเลย เราก็เลยคิดว่าเออ ถ้ารองเท้าคู่ที่ดี ลองไม่ใส่ถุงเท้าแล้วเราวิ่ง ถ้าไม่กัดเท้าแสดงว่ารองเท้าคู่นั้นดีจริงๆนะคะ เนื้อข้างในตรงนี้นะคะ มันจะนิ่มนะคะ ไม่กัดเท้านะคะ ลองมาแล้วนะคะเมื่อวาน แล้วรองเท้าคู่นี้ก็เป็นรองเท้าที่ที่ไม่ได้กระชับเท้ามาก คือมันจะจริงๆแล้วเบอร์ที่เราใส่ได้มันจะเป็นเบอร์สามสิบแปด แต่ก็มันไม่มีก็เลยใส่สามสิบเก้าก็พอใส่ได้ ปกติรองเท้าที่มันหลวมนิดๆเนี่ยเวลาเราไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ มันจะกัดเท้า เชื่อไหม ไม่กัดเท้านะคะ ถือว่าโอเคสอบผ่านนะคะ ราคาอ่ะบอกกันได้เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ถือว่าจับต้องได้นะคะ อ่าดีไซน์ก็สวยงาม นะคะ เบา เรื่องความเบานี่แน่นอนนะคะ GAMBOL นี่ เราจะ ผูกพันกับรองเท้าแตะ เราเคยใส่รองเท้าแตะมาก่อนนะคะ เรารู้สึกว่าเออรองเท้าเขายี่ห้อเขาเขาผลิต สินค้าออกมานี่มันมันก็โอเคนะ พอเราไปเห็นเออผลิตรองเท้าผ้าใบออกมา เข้าไปลองก่อนอันดับแรก ลองสวมใส่ดูก่อน จับ เออเบาเว้ย ใส่แล้วมันมันโอเคนะคะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าให้คะแนนนะ มันแพงกว่าราคา มันมันคุณค่าที่เราได้สัมผัสอะมันแพงกว่าราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เรื่องจริงนะคะ ลองสวมใส่ดูแล้วนะคะ เทียบกับราคา หลักพันนะนะ ที่เราเคยสวมใส่ ลองเทียบกันแล้วนะคะ ถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ดีไซน์สวยงามนะคะ ลองสวมใส่ดูแล้วนะคะ ไม่ใส่ถุงเท้าวิ่งวันแรก แล้วรองเท้าออกจะหลวมนิดๆ แต่ไม่กัดเท้า แสดงว่า ตรงเนี้ย มันนิ่ม นะคะ นิ่ม ให้ดูข้างใน แผ่นรอง ไม่แพ้ราคาแพงเลยนะคะ จับได้ เทียบกับราคารองเท้าราคาแพงที่เราสวมใส่นะ อันนี้นะ ได้เลยนะ หนานะคะ รองรับเท้าเราได้ดี พื้นนะ พื้นก็แข็ง มันไม่แข็งด้านๆอ่ะ มันมันยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่น เวลาสัมผัสกับพื้น มันไม่ได้แข็งกระด้าง มันจะมีการยืดหยุ่นนะคะ ถ้ารองเท้าที่พื้นแข็งๆ เวลาเราสัมผัสกับ กับพื้นมันจะทำให้การกระทบกระทั่ง มาก นะคะ แต่นี่มันมันมีการยืดหยุ่น ก็ถือว่าโอเคนะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอบโจทย์ได้ นะคะ ให้ผ่านนะเนี่ย ในความคิดส่วนตัวนะคะ ก็ยังไงก็ลองลอง ลอง ไปซื้อมาใส่สวมใส่ดูนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใส่วิ่งออกกำลังกาย เมื่อวานเต้นแอโรบิกได้เป็นชั่วโมงอะไม่กัดเท้า แล้วก็วิ่งด้วย ก็ถือว่ารองเท้าไม่กัดเท้า ปกติรองเท้าใหม่นี่ ถ้าไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ย มันจะกัดเท้า เพราะว่าเท้าเรายังไม่ชินกับรองเท้านะคะ แต่อันนี้โอเค สวมใส่ก็ประทับใจนะคะ ยังไงก็ ก็ พูดเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อรองเท้าของ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ ลองดูได้นะคะ นี่สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท GAMBOL นะคะ ดีเราก็ว่าดีนะคะ พูดไม่ได้เงินไม่ได้ทองอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่ อยากรีวิวให้ เพื่อนๆนะคะ ที่หารองเท้าออกกำลังกายที่ไม่แพงเหมาะกับเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็ ฝาก GAMBOL ไว้ด้วยละกันเนาะยังไงก็ไปหามาสวมใส่กันได้นะคะ